สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีตุลทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนตุลาคม 2565 สิ่งใดที่ซ้อเห็นในกระดานโหรก็คงต้องขอฝากเตือนเลยนะฮะร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่เดือนนี้ร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทางและภายในครอบครัวเน้นคำนี้นะฮะภายในครอบครัวฉะนั้นความวุ่นวายในเรื่องของ ญาติผู้ใหญ่บุพการีหรือความวุ่นวายใดๆที่เกี่ยวข้องกับภายในครอบครัวอาจจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงนะครับและเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังเลยนะครับขอฝากเตือนใครที่กำลังจะขึ้นเสาเอกใครที่กำลังจะก่อบ้านทุบบ้านซ่อมบ้านนะฮะถ้า ไม่ใช่อะไรที่เยอะนักนะฮะเช่นทาสีเปลี่ยนผ้าม่าน เจาะนู่นเจาะนี่นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรทำได้เลยนะครับแต่ถ้า เป็นในเรื่องของก่อทุบรื้อหรือทำหลังคาหรืออะไรนะครับขออยากให้เลื่อนไปก่อน นะฮะโดยเฉพาะใครที่กำลังจะขึ้นเสาเอกบ้าน นะครับขอให้เลื่อนไปก่อนจริงๆนะครับเป็นเดือนที่ซ้อไม่เชียร์เลยนะครับจะนำความซวยมาให้กับเรา นะฮะบางคนนะครับขึ้นเสาเอกเสร็จโอ้ได้ฤกษ์งามยามดีเหลือเกินนะฮะ เกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะฉะนั้นก็ฝากเตือนนะฮะหมอดูท่านใดจะบอกไงซ้อไม่รู้แต่ซ้อเห็นในกระดานโหรเลื่อนไปก่อนนะครับแล้วก็ญาติผู้ใหญ่บุพการีนะครับ นะฮะก็อาจจะมีการบาดเจ็บล้มป่วยกันแบบเป็นเรื่องเป็นราว เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับแล้วก็ชาวราศีตุลเนี่ยก็เป็นอีกราศีหนึ่งที่ใจร้อนนะครับต้องหลังจากวันที่21ไปแล้วนะฮะดวงดาวนั้นจะมีกำลังเป็นเกษตราธิบดีและองศาดาวนั้นจะดีขึ้นนะครับตามลำดับฉะนั้นในเดือนตุลาคมขอไว้ก่อนยกยอดไปเดือนพฤศจิกายนแล้วกันนะครับว่าดวงดาวของชาวราศีตุลจะดีกว่านี้มากๆฉะนั้นจะทำอะไรให้ยกยอดไปในเดือนพฤศจิกายนดีกว่า นะอ่ะไปดูนั้นในตรงส่วนของดวงดาวนะครับปีนี้เกริ่นแล้วนะครับในเรื่องของความใจร้อน ก็คงต้องบอกว่า ความเข้มข้นของความใจร้อนในเดือนตุลาคมของชาวราศีตุลเนี่ยรุนแรงนะรุนแรงไปจนถึงวันที่21เลยนะครับถึงวันที่21ต้องรอให้ ยกราศีเข้าเรือนตุลซะก่อนนะ ถ้าดาวเจ้าเรือนยกเข้าสู่เรือนราศีตุลแล้วซ้อมไม่กลัวนะครับต่อให้ใจร้อนยังไงก็ ใครก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับแต่ถ้าก่อนหน้านั้นก็ไม่เป็นผลดี นะครับใจร้อนไปก็ไม่เป็นผลดีกับตัวเรา นะครับแล้วก็ในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับในเรื่องเงินเรื่องทองก็ขอบอกไว้เลยนะฮะว่า คาดหวังอะไรในเรื่องเงินเรื่องทองได้ไหมได้นะ กลับเป็นคำทำนายที่แปลกๆกลับได้นะในเรื่องเงินเรื่องทองของชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมมันมีกลิ่นไอว่าเงินทองใดๆนั้นนะครับจะเข้ามือ ฉะนั้นชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมเชื่อว่าจะมีสภาพคล่องทางการเงินที่ดี ฟังแล้วดูดีกว่าชาวราศีอื่นนะฮะแต่ในเรื่องของการจับจ่ายก็ยังดูน่ากลัวอยู่ แต่ก็คงต้องขอบอกว่ามุมดีมันเยอะกว่ามุมร้าย นะฮะตลอดทั้งเดือนไหมก็ต้องบอกว่าตลอดทั้งเดือนนะตลอดทั้งเดือนฉะนั้นเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ชาวราศีตุลเนี่ยคาดหวังในเรื่องเงินทองได้ พอสมควรนะครับแต่เหนื่อยยากลำบากแล้วต้องรอไหมบอกว่าเต็มเต็มเลยฮะ หาเงินเนี่ยโหเลือดตาแทบกระเด็นนะฮะสอง เงินที่จะหยิบจะจับจะคว้าจะฉวยนะฮะเห็นอยู่ตรงหน้านะเห็นอยู่ตรงหน้าใช่จะหยิบจับคว้าฉวยได้นะบางทีเงินคิดว่าจะออกวันที่10นะ มันไปโผล่วันที่20ก็มี ฉะนั้นใจเย็นๆนะครับในเรื่องเงินเรื่องทองอาจจะไม่มาตรงตามที่นัดหมายเอาไว้นะครับฉะนั้นก็ใจเย็นๆใจร่มๆส่วนในเรื่องของการงานนะครับชาวราศีตุลถ้าไม่ใจร้อนจนเกินไปนะฮะซึ่งซ้อเกริ่นมาตั้งแต่ต้นละ ถ้าไม่ใจร้อนจนเกินไปก็ไม่มีอะไรน่ากลัวในเรื่องของการงานนะครับเพราะมันมีดาวศุภเคราะห์ดวงหนึ่งเข้ามาโคจรสัมพันธ์ฉะนั้นในเรื่องของการงานตลอดทั้งเดือนตุลาคมนะครับซอคิดว่าดาวการงานของชาวราศีตุลน่าจะเป็นคุณมากกว่าเป็นโทษ นะครับน่าจะเป็นคุณมากกว่าเป็นโทษนะครับมีอะไรให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยส่วนใครที่ทำงานค้าขายไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่มีหัวหน้างานให้ปรึกษา ก็คงต้องบอกว่าเอ้ย ก็ยังเป็นคุณอยู่เพราะว่ามีดาวศุภเคราะห์เข้ามาโคจรสัมพันธ์ใครที่ทำงานอะไรอยู่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะอาจจะไม่เล็กน้อยละอาจจะพอสมควรอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของความรับผิดชอบปรับเปลี่ยนในเรื่องของสถานที่ปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานอยู่พอสมควร ฉะนั้นเป็นอะไรที่เป็นปัญหาไม่ได้เป็นสาระนะฮะถ้าไม่ได้เป็นในเรื่องของการเดินทางจริงๆนะถ้าไม่ใช่เป็นในเรื่องของการเดินทางจริงๆซ้อไม่ค่อยกลัวเพราะว่าชาวราศีตุลก็เป็นอีกชาวราศีหนึ่งที่ซ้ออาจจะห่วงในเรื่องของการเดินทางนะครับเพราะว่าจะมีในเรื่องของอุบัติเหตุอะไรไหมก็บอกว่ามีโอกาสนะ ฉะนั้นก็ขอฝากเตือนนะฮะแต่ถ้าต้องเดินทางด้วยการทำงานนะก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าเป็นการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวก็ตรวจสภาพตัวเองแล้วก็ตรวจสภาพรถดีๆแล้วกัน นะ ส่วนในเรื่องของความรักความใคร่เป็นอย่างไรเล่านะครับก็คงต้องขอบอกว่า ตรงนี้ซ้อมองนะฮะว่าตัวเราไม่ได้เป็นปัญหา ตัวเราไม่ได้เป็นปัญหาตัวปัญหาคืออยู่ที่คู่ครองของเราหรือแฟนเรามากกว่า เขาจะมีความเครียดด้านหนึ่งด้านใดเข้ามาในชีวิตไหมมีความเครียดเรื่องของการงานเครียดในเรื่องของการทำมาหากินนะครับแล้วจะมาเอ็ดตะโลทะเลาะทุ่มเถียงอะไรกันในครอบครัวไหมก็บอกว่ามีโอกาส นะครับหรือบางทีนะครับเขาอาจจะเกิดความเครียดแล้วเขาเงียบไปเฉย เอ้ยอยู่ๆไม่คุยกันเฉยๆเลยเอ้าเป็นอะไรงอนกันเหรอหรืออะไรก็คงไม่ใช่เขาอาจจะเครียดเรื่องงานอาจจะเครียดเรื่องปัญหาส่วนตัวของเขาแล้วเขาก็เงียบเฉยไปเลยเฉยๆนะ ฉะนั้นก็อาจจะต้องดูแลแล้วก็ให้กำลังใจกันไปนะครับส่วนในเรื่องของการเลิกล้างในเรื่องของอะไรมีไหมนะครับของชาวราศีตุลมีนะครับไม่ใช่ไม่มี นะครับก็อย่างที่บอกมันไม่ได้เกิดที่ตัวเรานะไม่ได้เกิดที่ตัวเราตัวเรานี่คือแค่อารมณ์นะแค่อารมณ์แต่สาเหตุจริงๆน่าจะเกิดจากตัวของคู่ครองของเรามากกว่านะครับที่เขาอาจจะมีเรื่องเครียดสะสมบางประการเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วก็หาที่ลงแล้วกันนะฮะหาที่ลงเราก็เลยกลายเป็น ที่ระบายอารมณ์เป็นโถชักโครกขอให้โชคดี